กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของใจกลางหลุมดำอาจเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานมืด ปริศนาเรื่องหลุมดำและพลังงานมืดจัดว่าเป็นเรื่องลึกลับที่แวดวงฟิสิกส์ดาราศาสตร์ยังคงต้องศึกษาค้นคว้าเพื่อไขความกระจ่างกันอีกมากล่าสุดมีผู้เสนอว่าสองสิ่งนี้อาจมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันโดยใจกลางหลุมดำอาจเป็นที่อยู่ของพลังงานมืดซึ่งเป็นตัวการทำให้เอกภพขยายตัวด้วยอัตราเร่งทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติจากสหรัฐและหลายประเทศในยุโรปตีพิมพ์บทความวิจัย2ชิ้นลงในวารสารโดยดร.ดันแคนฟาร่าหัวหน้าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวายของสหรัฐระบุว่าพลังงานมืดถือกำเนิดขึ้นเมื่อสสารธรรมดาถูกบีบอัดอย่างยิ่งยวดขณะดาวฤกษ์ยักษ์กำลังสิ้นอายุขัยและยุบตัวลงกลายเป็นหลุมดำก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบชัดว่าแท้จริงแล้วพลังงานมืดซึ่งเป็นองค์ประกอบหลัก 70% ของจักรวาลคืออะไรและมีอยู่ที่ไหนบ้างแต่พวกเขาตั้งข้อสันนิษฐานว่าพลังงานลึกลับนี้มีอยู่จริงหลังพบหลักฐานยืนยันว่าเอกภพกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง บรรดานักฟิสิกส์ดาราศาสตร์คาดการณ์ว่ามีพลังงานบางอย่างเป็นตัวการผลักดันทำให้เอกภพที่ควรจะขยายตัวช้าลงเรื่อยๆเพราะแรงโน้มถ่วงกลับขยายตัวเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็วยิ่งกว่าเดิมซึ่งนำไปสู่การเสนอแนวคิดเรื่องพลังงานมืดเป็นครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 1990 ดร.คริส เพียร์สัน สมาชิกทีมวิจัยจากห้องปฏิบัติการรูเทอร์ฟอร์ด แอปเปิลชัน ลาโบราทอรีของสหราชอาณาจักรอธิบายถึงที่มาของแนวคิดใหม่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหลุมดำกับพลังงานมืดว่าทีมผู้วิจัยได้ศึกษาการเติบโตของหลุมดำจำนวนมากโดยเปรียบเทียบระหว่างหลุมดำในกาแล็กซี่อายุน้อยที่ยังมีการก่อกำเนิดดาวดวงใหม่อยู่เสมอกับหลุมดำในกาแล็กซี่เก่าแก่ที่ไม่มีดวงดาวใหม่ถือกำเนิดขึ้นมาอีกแล้วผลปรากฏว่าหลุมดำในกาแล็กซี่เก่าแก่มีอัตราการเติบโตมากกว่าที่ควรจะเป็น 7-20 เท่าทั้งที่แทบไม่มีสสารหรือพลังงานจากสิ่งแวดล้อมภายนอกให้ดูดกลืนเข้าไปอีกแล้ว เราสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ใหม่เพื่อใช้คำนวณวิเคราะห์ผลการศึกษาข้างต้นโดยตีความว่าการเติบโตในอัตราที่เกินคาดของหลุมดำนั้นมาจากพลังงานมืดที่ถูกกักเก็บซุกซ่อนอยู่ในใจกลางของหลุมดำนั่นเองดร.เพียร์สันกล่าว ผลคำนวณพบว่าพลังงานลึกลับชนิดนี้สามารถจะอธิบายค่าการขยายตัวของเอกภพด้วยอัตราเร่งได้พอดี นับเป็นครั้งแรกที่แวดวงวิทยาศาสตร์พบหลักฐานจากการสังเกตอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมในประเด็นนี้ หากแนวคิดของทีมผู้วิจัยผ่านการพิสูจน์ว่าถูกต้อง นั่นหมายความว่าปริศนาเรื่องพลังงานมืดที่ค้างคาใจนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์มายาวนานจะได้รับการคลี่คลาย ทั้งยังจะช่วยไขปริศนาเรื่องภาวะเอกฐานที่ใจกลางหลุมดำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดที่กฎทางฟิสิกส์ทั้งหมดจะล้มเหลวใช้การไม่ได้ โดยทีมผู้วิจัยระบุว่าหากใจกลางหลุมดำเป็นพลังงานมืดเสียแล้ว ภาวะเอกฐานก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีอยู่อีกต่อไป อย่างไรก็ตามข้อเสนอเรื่องใจกลางหลุมดำเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานมืดนั้นอาจมีความผิดพลาดได้ เนื่องมาจากความคลาดเคลื่อนของตัวเลขประมาณการอัตราก่อกำเนิดของดวงดาว ซึ่งเป็นพื้นฐานของการคำนวณที่นำไปสู่ข้อสรุปของแนวคิดใหม่นี้ ศาสตราจารย์วิเตอร์ คาโดโซ นักฟิสิกส์จากสถาบันนีลบอร์ที่กรุงโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก แสดงความเห็นว่าแนวคิดใหม่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหลุมดำกับพลังงานมืดนั้น ออกจะเป็นการด่วนสรุปจนเกินไป เพราะยังไม่อาจอธิบายได้ว่าพลังงานมืดในหลุมดำผลักดันให้เอกภพขยายตัวได้อย่างไร ทั้งยังไม่สามารถตอบคำถามมากมายที่มาจากหลักฐานซึ่งขัดแย้งกับแนวคิดนี้ได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของหลุมดำใจกลางทางช้างเผือก มีกลุ่มก๊าซประหลาดวิ่งวนรอบ ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินำโดยสถาบันมักซ์พลังเพื่อการศึกษาดาราศาสตร์วิทยุหรือ MPIFR ของเยอรมนี แถลงยืนยันการค้นพบกลุ่มก๊าซร้อนขนาดยักษ์ ซึ่งโคจรวนรอบหลุมดำมวลยิ่งยวด ซาจิทาเรียสเอสตาด้วยความเร็วสูง 30% ของความเร็วแสง รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Astronomy และ Astrophysics ระบุว่าการสำรวจในช่วงคลื่นวิทยุด้วยกล้องโทรทัศน์แอลมาที่ประเทศชิลี ระหว่างดำเนินโครงการความร่วมมือบันทึกภาพหลุมดำซาจิทาเรียสเอสตาที่ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกเมื่อไม่กี่ปีก่อนทำให้ตรวจพบข้อมูลการลุกวาบของคลื่นวิทยุที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของกลุ่มก๊าซดังกล่าว ก่อนหน้านี้เคยมีการตรวจพบร่องรอยของกลุ่มก๊าซที่วิ่งวนรอบหลุมดำซาจิทาเรียสเอสตามาแล้ว จากการสังเกตการในช่วงคลื่นรังสี X และอินฟราเรด แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พบหลักฐานชัดเจนในช่วงคลื่นวิทยุ ซึ่งช่วยยืนยันได้อีกทางหนึ่งว่า สนามแม่เหล็กทรงพลังมหาศาลของหลุมดำมวลยิ่งยวดทำให้กลุ่มก๊าซนี้ก่อตัวและเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วสูง ทีมผู้วิจัยระบุว่าวงโคจรของกลุ่มก๊าซร้อนดังกล่าวมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับวงโคจรของดาวพุธที่วนรอบดวงอาทิตย์แต่สนามแม่เหล็กทรงพลังที่แผ่ไปโดยรอบหลุมดำซาจิทาเรียสเอสตาได้เร่งให้มันสามารถวนครบรอบได้ภายใน 70 นาทีเท่านั้นคิดเป็นความเร็วเหลือเชื่อถึงเกือบ1 ใน 3 ของความเร็วแสงและหลุมดำซาจิทาเรียสเอสตาใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั้นถูกบันทึกภาพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หอสังเกตการดาราศาสตร์ซีกโลกใต้แห่งยุโรปหรือ ESO และเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ EHT ที่เคยบันทึกภาพหลุมดำภาพแรกได้สำเร็จในปี 2019 ร่วมกันเผยแพร่ภาพถ่ายภาพแรกของหลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิทาเรียสเอสตาที่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ภาพถ่ายนี้เป็นหลักฐานเชิงรูปธรรมชิ้นแรกที่ยืนยันว่าดาราจักรที่เราอาศัยอยู่มีหลุมดำมวลยิ่งยวดเป็นศูนย์กลางหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบลปี 2020 ได้ทำนายไว้ว่าลักษณะการโคจรของดาวฤกษ์หลายดวงที่แถบใจกลางดาราจักรแสดงถึงการได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลซึ่งมาจากวัตถุมวลมากที่มองไม่เห็นโดยวัตถุนี้น่าจะตั้งอยู่ห่างจากโลกราว 26,000 ปีแสงทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติกว่า 300 คนร่วมกันวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล 6 เทราไบต์ที่ได้จากกล้องโทรทัศน์วิทยุบนโลกรวม 8 แห่งเป็นเวลานานหลายปีจนสามารถบันทึกภาพหลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิทาเรียสเอสตาได้ในที่สุดทั้งที่ตามปกติแล้วเราไม่อาจจะทำได้เลยเนื่องจากมีกลุ่มฝุ่นและก๊าซที่หนาแน่นมากปกคลุมบริเวณใจกลางดาราจักรอยู่อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยสังเกตการในย่านรังสีอินฟราเรดทำให้สามารถมองทะลุกลุ่มฝุ่นและก๊าซที่บดบังแสงสว่างของซาจิทาเรสเอสตาจนเข้าไปเห็นหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ของมันส่องสว่างเจิดจ้าเนื่องจากมีกลุ่มก๊าซร้อนหมุนวนอยู่โดยรอบด้วยความเร็วสูงถึง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งกลุ่มก๊าซนี้จะแผ่คลื่นวิทยุออกมาทำให้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุบนโลกสามารถตรวจจับได้หลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิทาเรสเอสตามีมวลถึง 4 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างใหญ่ถึง 60 ล้านกิโลเมตรแต่ก็ยังมีขนาดเล็กกว่าหลุมดำมวลยิ่งยวด M87 ที่ถูกบันทึกภาพเป็นแห่งแรกเมื่อ 3 ปีก่อนถึง 1,000 เท่าทำให้ซาจิทาเรสเอสตาบันทึกภาพได้ยากกว่ามากเพราะกลุ่มก๊าซร้อนที่หมุนวนอยู่โดยรอบจะไม่เสถียรและเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างรวดเร็วตลอดเวลา อย่างไรก็ตามภาพถ่ายของหลุมดำมวลยิ่งยวดทั้งสองมีลักษณะส่วนใหญ่คล้ายคลึงกันทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสรุปได้ว่าแม้หลุมดำจะมีขนาดหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันแค่ไหนแต่ห้วงอวกาศโดยรอบของหลุมดำก็จะถูกควบคุมด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาลอยู่เสมอ การบันทึกภาพหลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิตทาเรสเอสตาในครั้งนี้นอกจากจะใช้การสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์วิทยุแอลมาในประเทศชิลีแล้วเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์ EHT ที่ตั้งอยู่ในหลายประเทศยังใช้เทคนิคที่เรียกว่าการตรวจวัดการแทรกสอดระยะไกล VLBI สร้างเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ที่ทำงานได้เหมือนเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันแต่มีประสิทธิภาพเสมือนว่ากล้องมีขนาดใหญ่เท่ากับโลกทั้งใบเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของใจกลางหลุมดำที่อาจเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานมืดครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ